คุณหมอคะแพมตัดสินใจว่าจะเข้ารับบริการที่นี่ละแต่แพมไม่แน่ใจว่าเราต้องเริ่มต้นตรงไหนก่อน
ครับก็เริ่มจากการกรอกประวัติก่อนเลยครับคือเราจะมีการทำเวชระเบียนหรือว่าเรียกว่า โอ พี ดี card นะครับก็คือเป็นการซักประวัติว่าเออชื่อนามสกุลอะไรที่อยู่นะครับรวมไปถึงการวัดความดันวัดสัญญาณชีพโรคประจำตัวนะครับหรือว่าการแพ้ยาหรือว่าการแพ้อาหาร ครับเพราะข้อมูลเหล่านี้ก็จะไปใช้ในการดูแลตรวจรักษาคนไข้ต่อ
แล้วข้อมูลตรงนี้ค่ะชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยจะเรียกมันว่า พี ดี พี เอ นะคะข้อมูลตรงนี้ค่ะได้รับความคุ้มครองหรือปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ข้อมูลพวกนี้โอ้โหปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเราใช้เพื่อดูแล
อ๋อเพราะมันเป็นความลับนะมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ
เป็นความลับของเขา ใช่แล้วก็จะมีการให้เซ็นใบยินยอมหรือเรียกว่า informed consent ว่าเออข้อมูลนี้ที่ท่านให้เนี่ยเอาไว้ใช้เพื่อประโยชน์ของท่านเท่านั้นนะครับไม่มีการเผยแพร่ไปให้บุคคลภายนอกใดๆ
สรุป informed consent มันคือหนังสือยินยอมใช่ไหมคะให้ความยินยอม
ใช่ครับหนังสือยินยอมเปิดเผยข้อมูลเป็นต้นนะครับ
แล้วแบบรักษาไปสักพักหนึ่งแล้วว่าทุกครั้งที่เข้ามาทำหัตถการต้องเซ็น informed consent ใหม่ไหมคะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเออสมมุติเรารู้จักคนนี้ดีอยู่แล้วเข้ามาเรื่องเดิมๆซ้ำๆเราอาจจะไม่ได้ให้เซ็นหลายครั้งแต่บางทีอาจจะมีการทำหัตถการเพิ่มเติมเช่นอ่าวันนี้เข้ามารับบริการอย่างอื่นที่มันดูแปลกไป
อืม
เวลาเราให้ข้อมูลผู้รับบริการหรือให้ข้อมูลท่านทนายแพมเนี่ยเราอาจจะมีการให้เซ็นรับทราบเพิ่มเติมว่าเราให้ข้อมูลเนี่ยเพื่อจะทำเรื่องอะไรมีผลข้างเคียงอย่างไรและเรามุ่งหวังให้มีผลลัพธ์อย่างไรครับ
อ่านั่นหมายความว่าทุกครั้งที่ทำหัตถการที่แปลกไปจากเดิมอ่ะเราจะให้เซ็นหนังสือยินยอมถูกต้องไหมคะ
ก็ก็อาจจะมีให้ให้เซ็นเพื่อให้รับทราบว่าเออวันนี้เราจะทำเรื่องนี้กันนะซึ่งจริงๆการให้เซ็นเยอะเนี่ยอ่าเราไม่ได้เอาไปใช้เพื่อใดๆแต่เพื่อเพื่อให้เป็นการเข้าใจว่าเออเขาเข้าใจนะในสื่อ
อืมเป็นความเข้าใจระหว่างกันนะ
ในสาร ใช่ว่าวันนี้จะทำเรื่องอะไรจะได้เข้าใจกันตรงกันครับ
ตอนนี้แพมรู้สึกว่าตัวเองอะเวียนหัวคุณหมอแบบ
โอ้ครับท่าน
เพลียง่ายเพราะว่าแบบทำงานทั้งวันนะคะไปศาลไปหลายที่แล้วตอนนี้นะ ฝุ่น พี เอ็ม มันเยอะค่ะ
อ่าครับท่าน
ขนาดทานวิตามินนะ แล้วยังรู้สึกว่าแบบตัวเองยังเพลียง่ายอะคุณหมอแนะนำหัตถการไหนดี
ก็จากที่ดูประวัติท่านแพมนะครับแล้วก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวเยอะนะครับแต่ดูว่ามีการใช้พลังงานเยอะดูปากแห้งดูขาดน้ำเราเลยแนะนำโปรแกรมการให้สารน้ำทางกระแสเลือดหรือว่าโปรแกรมดริปวิตามินก็คือเป็นการให้น้ำเกลือผสมกับวิตามินซีวิตามิน บี เพื่อให้สุขภาพดีขึ้นครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นฟังดูแล้วเนี่ยปลอดภัยแน่ๆเลยเพราะว่าวิตามินที่ให้ผ่านเนี่ยให้ให้ผ่านหลอดเลือดดำเนาะ
ครับ
มันเป็นวิตามินละลายในน้ำก็น่าจะปลอดภัยไม่สะสมในร่างกายถูกต้องไหมคุณหมอ
อ๋อ ถูกต้องครับก็ปลอดภัยแล้วก็เอาไปใช้นะครับ
เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างกังวลแล้วก็กลัวมากกลัวเข็มมากๆเลยค่ะ
โอ้
ปกติเนี่ยถ้าไม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลไม่เคยให้น้ำเกลือเลยนี่เป็นการเปิดใจครั้งแรกนี่เนี่ยตื่นเต้น
ขอบคุณครับท่านของเรามันก็จะเป็นเหมือนการให้น้ำเกลือแล้วก็ผสมสูตรวิตามินที่มันเพิ่มมากไปกว่าน้ำเกลือทั่วไปนะครับ
อ๋อแสดงว่าให้แล้วจะรู้สึกสดชื่นมากขึ้นเร็วขึ้นอย่างนั้นถูกต้องไหมคะ
ก็จะรู้สึกสดชื่นนะครับ การให้วิตามินซีหรือวิตามิน บี ใน ขนาดที่เหมาะสมนะครับก็จะช่วยเรื่องของภูมิต้านทานร่างกายนะครับทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นนะครับป้องกันโรคได้ครับ
อ้าวแล้วใครเป็นคนให้น้ำเกลือคะคุณหมอ
อ๋อจะเป็นคุณพยาบาลวิชาชีพครับ
อ๋อ พยาบาลเวชชาชีพเป็นคนให้น้ำเกลือถูกไหม
ใช่ใช่ครับท่าน
ก็คือเป็นคนแทงเข็มแหละเอาพูดง่ายๆ
เป็นคนแทงเข็มครับแต่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะครับ
อ่า อ่าแสดงว่าถ้ามาที่นี่นะคะแน่นอนเจอหมอกล้าปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอนงั้นแพมอยากรับบริการแล้วคุณหมอไปกันเถอะค่ะ
โอเคครับ ได้ครับ